ส่วนบ่อนี้ ลงใบเตย ใบเตยก็ขายได้เนาะ ใบเตยก็ทำได้ตั้งหลายอย่าง เราเอามาทำขนมก็ได้ จริงทำการเกษตรนี่มันต้องให้มันรู้หลายๆอย่าง เหนื่อยก็พัก อยากได้ตังก็ขยัน เราก็อยากได้ตังค์อยู่นะ แต่บางครั้งเราก็เหนื่อย ก็เอาต้นเตยมาปลูกนะคะ ก็เปิดน้ำใส่ไว้นะคะ ก็ต่อระบบท่อ เป็นระบบท่อพี อะไรอะท่อน้ำอะเอามาเปิดเป็นใส่ก๊อกไปเลย ง่ายดี อ๋อมันก็จะเป็นน้ำขังอยู่ข้างล่างอยู่ก็เริ่มติดแล้ว เพิ่งปลูกนะคะ ก็เริ่มสวยอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ให้ปุ๋ยนะ แต่ว่าเอาหญ้าออกอยู่นะคะ บ่อนี้นะคะ แล้วก็บ่อถัดไปแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ เย็นนี้จะทำปุ๋ยหมักนะคะ จะเอา เก็บเศษใบไม้มาใส่ ดีกว่าจะปล่อยให้บ่อมันทิ้งไปเสียดาย หมดงบไปตั้งเยอะ จ่ายตังไปตั้งเยอะค่ะ ค่าทำบ่อนะคะ แต่เลี้ยงมาแล้วมันขาดทุนแล้วจะเก็บไว้ใหญ่ อย่าไปหาทำนะคะ ถ้าจะเพาะปลาก็ควรที่จะ เพาะในบ่อดินจะดีกว่านะคะ แล้วก็บ่อนั้นก็จะแตกนะคะ บ่อแตกแล้วพวกมันก็ใส่น้ำไม่ได้ ใส่น้ำขังไม่ได้ ก็เลยเอาเศษใบไม้เนี่ย โชคดีที่เราอยู่ใกล้ป่า แล้วก็เอาเศษใบไม้ที่ร่วงในตอนเนี้ยเอามาใส่ แล้วก็เอามูลสัตว์ใส่ แล้วก็ใส่พอด6พอด6นี้ เราไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ ได้มาฟรีๆเลยนะคะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ไปขอที่พอดได้เลยนะคะ ที่พัฒนาที่ดินนะคะ เขาจะเขียนว่าพอด6ในแต่ละจังหวัดก็มีอยู่แล้วนะคะ เอาพอดมาผสมกับน้ำแล้วก็ ใส่บัวรดน้ำแล้วก็ราดให้ทั่วนะคะ1ซองก็ได้1ตันนะคะ เอามาลองทำดูก็ถือว่าเราได้ผลผลิตได้ดีนะคะ เอามาเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยเอามา ลดต้นทุนได้เยอะอยู่ ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยว จะไปเตรียมตัวทำปุ๋ยหมักก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ